หวังกันไปก็ได้แต่หวังไม่เสียสตังค์และไม่ผิด
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ และบัดนี้ ก็ถึงเวลาสำคัญที่ทุกท่านกำลังรอคอย ขอเชิญทุกท่านพบกับ สมหวังวทัญญู
หวังกันไปก็ได้แต่หวังไม่เสียสตังค์และไม่ผิดกฎหมายหวังกันมาก็หวังกันไปหวังในใจตำรวจไม่จับ คนตายยังหวังจะฟื้นคนตื่นจะไม่หวังได้ไง ยังอยู่แล้วก็หวังกันไปไม่มีใครไม่หวังหรอกคุณ คนจนก็หวังกับหวยคนรวยแล้วก็หวังกับบุญ ทำบุญแล้วก็หวังได้บุญลงทุนแล้วก็หวังกำไรจ้าสมหวังนะจ้า หวังกันไปก็ได้แต่หวังไม่เสียสตังค์และไม่ผิดกฎหมายหวังกันมาก็หวังกันไปหวังในใจตำรวจไม่จับ การเมืองก็หวังคนดีปาหีแล้วก็หวังคนดู คนโสดก็หวังมีคู่เชื่อหมอดูก็หวังพึ่งดวง ลูกหนี้ก็หวังจะหนีเจ้าหนี้แล้วก็หวังจะถูกคนจีบก็หวังจะควงคนช้ำสวงและจะหวังอะไร
ไป เฮ้ยไอ้ยอดชายอยู่ด้วย
จ้าสมหวังนะจ้า หวังกันไปก็ได้แต่หวังไม่เสียสตังค์และไม่ผิดกฎหมายหวังกันมาก็หวังกันไปหวังในใจตำรวจไม่จับ สาวๆก็หวังจะสวยคนป่วยแล้วก็หวังทุเลา คนดำก็หวังจะขาวคนซ้ำเมาก็หวังไส้ทองตัวฉันก็แอบหวังไว้ตั้งใจและจะตีต จองรักคุณก็หวังเกี่ยวดองหวังเป็นทองแผ่นเดียวก็คุณจ้าสมหวังนะจ้า สมหวังนะจ้า สมหวังนะจ้า
ไอ้ยอดชาย นี่แกเป็นใครอ่ะ แล้วนายยอดชายอยู่ที่ไหน
ผมไม่รู้ครับ ผมถูกจ้างมาผมกลัวแล้วครับอย่าทำอะไรผมเลยนะครับ
จ้าคุณซอย
สาวสาวก็หวังจะสวยคนป่วยแล้วก็หวังทุเลา คนดำก็หวังจะขาวคนซ้ำเมาก็หวังไส้ทองตัวฉันก็แอบหวังไว้ตั้งใจและจะตีตาจองรักคุณก็หวังเกี่ยวดองหวังเป็นทองแผ่นเดียวก็คุณจ้าสมหวังนะจ้า สาวสาวก็หวังจะสวยคนป่วยแล้วก็หวังทุเลา คนดำก็หวังจะขาวคนซ้ำเมา
อยู่ไหนครับหมดนายยอดชายกับนายแดงอยู่ในงานนี้
ก็หวังไส้ทองตัวฉันก็แอบหวังไว้
ฮะ ช่วยกันหาเร็ว
ตาจอ
เอาที่แกไม่ได้ไม่ไอ้ดอง เอาตัวไป สมหวัง สมหวัง
ขวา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  เข้าไปเลยสมหวังเข้าไปเลย
จ้า
ไอ้แดน เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
นายแกอยู่ที่ไหน
เอ๊ะ นายที่ไหนกัน กูไม่รู้เว้ยกูมาคนเดียว
ยังจะปากแข็งอีก สารภาพมาซะดี ยังไงแกก็ดิ้นไม่หลุดหรอก บอกมา ว่านายยอดชายคนที่บงการแกอยู่ที่ไหน
กูไม่รู้กูมาคนเดียว
อืม บอกมา
กูไม่บอก
บอกไม่บอกว่าฮะบอกมา
ยังไงกูก็ไม่บอกเว้ย เฮ้ยไอ้ชาติ จับไม่ได้แล้วเหรอ
นี่นะ มือปืนที่เรากำลังตามตัวมันอยู่
และยอดชายอ่ะ
มันไม่ยอมบอกว่าอยู่ที่ไหน
ถึงกูบอกมันก็สายกันไปแล้วเว้ย ไอ้โง่ ไอ้หน้าโง่
เฮ้ยไป
พี่ชาติ ผมมาต้องร้องอีกเพลงหนึ่งนะ ไอ้สมหวังมันตายแน่
เฮ้ย มึงบอกมาเฮ้ยยอดชายอยู่ไหน มึงบอกมาสิเฮ้ยสายฟ้า
มันอยู่ไหน
สายฟ้าใจเย็น ไม่มีประโยชน์หรอกยังไงมันก็ไม่ยอมบอก สายฟ้า จ้าเอาตัวไปขัง สายฟ้า เรารีบเข้าไปข้างในกันดีกว่า ไปครับ
เฮ้ย อีจู ฉันโล่งอกขึ้นมามากเลยสิ
ใช่สินาวฉันเนี่ยนะยืนลุ้นอยู่ข้างเวทีนะฉันแบบ อัปปิดอัปปิดเลยอะ
ปิดไม่เท่าไหร่ฉันนี่ไม่เป็นอันเต้นเลยพวงหน้าพวงหลังอยู่เนี่ย
โอ้
โหขาแข้งไม่มีแรงยืนเลยเนี่ย
โล่งอกสักที โอ้ จบไปแล้ว
หวัง
แล้วล่ะ
เองทำได้ดีมาก สมหวังเหลือเพลงเดียวนะลูกนะสู้ๆหน่อยลูก
จ้ะพ่อ
ไม่ต้องห่วง ทุกอย่างจะเรียบร้อยเอง
จ้ะ
ทุกคนครับ ไอ้ชามจับมือปืนได้แล้วครับ
ฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจริงเหรอ
จริงจริงอ่ะเฮ้ยเฮ้ย
จริงเหรอโมชาติ
จริงครับ
ไม่เป็นไรแล้วนะลูกนะ
แจ่มเลย เอาเนี่ยพวกเราสบายใจได้แล้ว
เดี๋ยวก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวก่อนนะครับ ยังเหลือในยอดชาย ซึ่งยังอยู่ในงานนี้
ไม่เป็นงี้ได้ไงฮะ สายฟ้าทำไงอะฮะ
หมวดคะ นี่หมวดคิดว่านายยอดชายจะกล้าลงมือเองเหรอคะ
ก็ห้าสิบห้าสิบอะนะ ยังไงเราก็ต้องระวังตัวไว้ก่อน
เพลงต่อไปเป็นเพลงช้า สมหวังร้องคนเดียวอะไม่มีแดนเซอร์ด้วย
นี่ไง
เป็นเป้านิ่งเลยนะเนี่ย
ก็ใช่อะสิ
ทำไง
ทำไงล่ะทีนี้
สายฟ้า เฮ้ยบัส แกคิดท่าเต้นแดนเซอร์ตอนนี้ทันไหมวะ
โอ้ยพี่อีกห้านาทีจะขึ้นเวทีแล้วอ่ะคิดไม่ทันหรอก โอ้ยของเก่ายังมากึกมากักอยู่เลยพี่
ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวฉันกับลูกน้องเนี่ยจะระวังรอบๆเวทีไว้ให้ ทุกคนไม่ต้องตกใจนะ
โอ้
มันอาจจะไม่มีอะไรก็ได้
ค่ะ พูดไปคิดมาคิดแล้วถ้าเกิดขึ้นมาทำไงอ่ะ
คุณสมหวังครับ เตรียมขึ้นร้องเพลงสุดท้ายได้แล้วครับ
นี่คุณ ถ้าฉันถูกยิงขึ้นมาคุณจะทำยังไงเหรอคะ
สมหวัง จะพูดเล่นแบบนี้ได้ไหม
ก็ฉันอยากรู้นี่ครับว่าคุณจะไปหานักร้องใหม่ที่ไหนมาแทนฉันอีกอะ
พอแล้ว เลิกพูดเรื่องนี้ได้แล้ว
ทำไมต้องหน้าเสียด้วยอะคะ ฉันก็แค่สมมุติน่ะ ทำไม กลัวจะหานักร้องใหม่มาใช้หนี้ไม่ได้เหรอ
เอาติดตัวเอาไว้นะ เธอจะได้ปลอดภัย ฉันอยากให้เธอรู้เอาไว้นะสมหวัง ในชีวิตฉันตอนนี้ คนที่สำคัญและมีค่ามากที่สุด เขากำลังยืนอยู่ตรงหน้าฉันตอนนี้
คุณสมหวังเชิญครับ
ค่ะ
ฮัลโหล ยังไม่เสร็จเลยอ่ะ เหลืออีกเพลงนึง เออเออไว้เจอกันที่บ้านแล้วกัน